พี่น้องไปเจอไหนพี่น้อง มึงก็เด้อได้บ่เออได้อยู่ สบายดีเด้อพี่น้อง ขออนุญาตพี่น้องซีผมได้เงินก่อนจะซื้อมายอมตืมพี่น้อง หมดตัวหมดตัวไม่เอา พี่น้องอ่านสิ้นสองร้อยห้าสิบพี่น้องเอ้ย ที่เขาที่เราก็ต้องได้ช่วยกันหัวเขาอันมันล่ม ทับสันว่าสัน
ไปดอกมืออื่นนะถามมือสุดท้าย
ล่มทับสันพี่น้องก็สิเอามาเห็ดแหงบัดนี้ ถ้าไปเอาเครื่องเล่สิแม่
เออถ้าจะไปจะไปก็เออไปเถอะอีเจ๋งเลย กินซีกินขัง
ถ้าไปเอาเครื่องเล่นี่นะ
เออ อืม
แล้วบอกกินมาซะซีนี่แม่
เออไปรอลินไปก่อนรถไปเมื่อสุดท้ายก็ไปอีก อืมอืม เออเออ เออคือตกกลับไปหาเธอเดียวคนหาแหละเฮ้ยเอ้ยบ่คือตะกี้ เออ เออว่าหันแต่เห็นน้ำมันเต็งมาเต็งแล้วมันน่ะเต็งไปมือทุ่มหนึ่งขนาดได้เท่านั้นแล้ว อืม อืมอืม อืม อืม
เสียดสิ้นแหงพี่น้อง
อืม
อืมสิ้นปักลายได้ไหมเอ้ย
อืม
ตากใส่ยังได้บัดนี้เนาะ สองร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง
อืม เออ เออเออเออ
เพิ่นชวนไปบุญบ่แม่
อืมไปชวนไปผูก
เออละสิแล้วบ่กินตะเคียวนี่นะ
แล้วกูบ่ได้ถามเรา
เนี่ยคือบ่ถามเลย
เราบอกกินดอกที่มีอยู่ในตู้นะก็ได้ เราอยากจะจันห่อกับใบกระโดนกูละว่าอยากจอยซื้อมาให้กูบ่ลืมบอกมึง แต่มันบ่มีว่าว่ามันบ่มี
เฮาก็บอกอยู่ว่าคันไปสองคอแล้วคันมีน่ะซื้อมาในเด้อจักเศร้าสามสิบ กินไม้โตมันกินไม้ปีมันก่อนว่ะ
อยู่บ้านท้องคอนน่ะมีบ่
อย่ามัน จักแล้วบอกมันอย่ามันแพงว่าบ่พอซื้อหลายว่ะ
เออแต่เก่าก็มีแต่เก่าเนาะมันมา
อื หากว่าบ่แน่ได้เรื่องเขาเถื่อเขาบ่ทันมีก็มี โอ้ซีนนะมีแต่มันๆแม่เอ้ย
เออมันมัน
คักอีหลี
มันก็เห็ดเอาแล้วเห็ดหลอดโลดเห็ดหลอดมันนั่นแหละเอาเมียในตู้นะก็ยังมี
อาเมียนในตู้ก็บ่เป็นกินหมดแล้วกะ อามาได้เฮ็ดหลอดสดๆเอาหยางมือเปื้อนนี่ ปงไว้หันแล้วมันอยู่บนปลาลาบพู มันอยู่บนปลาลาบพูเอาไปพูน โอ้พี่น้องจะเสร็จจังเลยดี เฮ็ดหยังเนี่ยสิดังไฟเฮ็ดหยังบัดนี้นะ
โอ้ลืมเอาอันนั่นเลย
บ่แม่ สิเอาไปดังไฟเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพอมึงอยากกินนั่นที่นะก็เฮ็ด
โอ้นี่น่ะไฟอยู่เทิงนี่น่ะ ดังเฮ็ดได้เด้พอให้ยากให้ยาให้ซ่าเด้ เราก็บ่อยากขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ยเราขี้คร้านขึ้น เราขี้คร้านขึ้นเฮาก็ขี้คร้านลง อืม พี่น้องเอ้ย เฮ็ดสิ้นแดดเดียวเนาะพี่น้องอ้าถั่วทอดกินกับตำมักถั่วป้าถั่ว มันก็สุดยอดของการสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย น้องฝนพี่น้องไปอยู่เฮือนย่าตั้งเป็นเดือนสองเดือนเลยฮะก็มา มาแล้วเขาก็โยกเพิ่นบัดนี้ สิอันป้าดอกพี่น้องอันนี้นะอัน สิ้นอันงัวลูกไผ่เพิ่น ตอนงัวฮาล้มมาแล้วก็ซอยเด้ก็ซอยกันไปซอยกันมาพี่น้องอันนี้แหละที่เพิ่นที่โต ข้าวติ๊บใหญ่อยู่เทิงพี่มาเอาเด้อฮะก็ลงไปเอามาข้าว ติ๊บเดียวนี่ ไปลิ่นพี่น้องมานี่นะพาลูกมาลิ่นหากบ่ได้ถ่ายคลิป สองร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง อะไรสมควรอยู่ได้ ผู้พี่น้อง บ่ทันได้ครึ่งนั่นนี่บ่ทันได้เบิดได้นี่ ผู้ย่างอยู่ป้าทุกคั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 ก เสียได้ได้ปะ ปาดไปตามเหลี่ยมตามลายมันได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดสิ้นแห้งค่ะ ป๊าดพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาแต่ใกล้ได้พี่น้องมาแต่บ้านกุดฮีผู้ใดนี่ได้ ปี๊บสมาลายแท้นี่ซ้ำพูดหาร้อยพี่น้องเอ้ย คัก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  นี่พี่น้อง ปลาตัว อืม โห เบิดระบบพี่น้องยังอยู่โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ย ผู้ อืมฮึ เบิดพี่น้องบ้านนี้ เบิดก็ยังกระดูกยังเครื่องในมันอีกอ้อโต ตับมันอีกพี่น้อง จังเลยเด้พี่น้องเอ้ยปุ๊ ผู้ ผู้ตัวสีเห็ดซีนแห้งกะ สำซีนหาร้อยได้พี่น้อง เฮาไปหาหัวสีไข่มาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หาหัวสีไข่มา ตำเอือบซะก่อน เห็ดหลายเถื่อเนาะคงที่ไปเอาหัวสีไข่มาก่อน พี่น้องหัวผักเทียมหัวสีไข่ เฮาสิตำแต่เราต้องใส่อยู่นี้ ใส่ให้มันนัวอยู่นี่น้ำพี่น้อง เฮ็ดคืออันคอนเทนต์นะบ่พี่น้อง เฮ็ดได้หลายวี <laughs> หลังๆ โอ้พี่น้องเอ้ยสีย้อมผมบ่พอหัว ปรุงหัวน้ำหอนก่อน บักละลายหนึ่งเลย
ไป
จะเบิ่งดูสองร้อยห้าสิบนะ โอ้ยซื้อมายังป่า จะเสียกินเองจะบ่ จะเบิ่งดูสิสองร้อยห้าสิบ
ยังนี่นะ
เขียดกบจ้าเนาะ ไฟมันก็ใส่ได้นี่
เปิดอยู่บ่นี่นะ
เปิดนั่นแหละ มีบ่จักจันสองคน
หืม
ผักก่อนเด้อพี่น้อง สำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องบ่ได้ฮะแนว หัวมือก่อน กินมามาลูกมากินข้าวอิ่มแล้วมา ไปไปล้างพร้อม
อยู่ในสายแหละ พี่โต๊ะพี่มุก
โอ้ยว่าอยู่โตโต ป้าไปตาแสบดีเด้อพี่น้อง มาไปก่อน
ตายไม่เท่า
บริจีซีเหมือนนอกจากตอน
แม่ว่าเสียงโทรศัพท์ก่อนบ่
จากแล้ว
ไปใช้ว่าตอนนึงมา
โอ้ยคอยนี่จี้ จี้มึงก็เนี่ย
นี่นี่
อืมในแก้วนะ หอมพี่น้อง โอ้ยมาแต่ใส่กระหมูบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่ต้องสอบบ่ต้องสอบจังได๋แม่เก็บไว้ แม่เศร้าอันนี้ก่อน แม่สิให้พ่อหาบอนตากให้ได้บัดนี้ได้ พอมาแม่อัดมา พอมา เอามาแม่สำลักซาซางมาอยู่ไปนะอยู่ไปนะ กันเด้อพี่น้องเด้อ ลาแล้วพี่น้องพอกันคลิปใหม่พี่น้อง เฮ็ดแล้วแหละ โอ้มือเปื้อน